ด้วยชีวิตที่คุณมี คุณนั้นจะยินดี อภัยให้เขา โอ้แม่มึง มันกินได้บ่บัดนี้ เกลือ โอ้ย สูเอ้ย ลืมไปว่ามันอยู่หูใหญ่ แม่มึง โอ้ย พี่บ้าเอ้ย กินได้บ่ล่ะพี่น้อง ขี้คร้านไปเฮ็ดใหม่บ่แม่นหยังดอก โอ้ กวาดออกก่อน เดี๋ยวค่อยเช็ดโต๊ะ บางนึงกะ อันจานเนี่ยเอาออกจาก เตาอบใหม่ๆ ก็เอามือไปจับมันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ดีตัวมันบ่ฮ้อนแฮง คันมันฮ้อนแฮงก็แม่นมือแซดนี่มันเนี่ย มา ครัวซองลาวาเป็นแบบไหน มันเป็นแบบนี้ นะจ๊ะพี่น้องจ๋า นะจ๊ะ นะจ๊ะ มื้อนี้อยากกินอาหารฝรั่งพี่น้อง ฝรั่ง ฝรั่ง มื้อนี้อยากกินฝรั่งเด้ พระเจ้า บ่เค็มปานใด ได้อยู่ ไข่ย้อยๆ ชีสย้อยๆ เบคอนก็กำลังดีนะจ๊ะ นะจ๊ะ หม่องมันถืกเกลือคักๆ มันก็เค็มอยู่พี่น้องเอ้ย มันจะเป็นเมียฝรั่ง แต่ก็บ่แล้วดอก ข้อยเชื่อนี่ เดี๋ยวข้อยก็ไปแล่นหานั่นหานี่กินนี่คือเก่า แต่ว่าบ่แม่นดอก ข้อยว่าสิจี่ข้าวอยู่ จี่ข้าวใส่ไก่ โอ้ ใส่ไข่ ทาเกลือ แล้วก็สิเฮ็ดเวียดนาม พิซซ่าเวียดนาม ตอนเช้าเพิ่นกินหยังวะติ ตอนเช้าเพิ่นกินครัวซองลาวา ตกบ่ายมา มันบ่อยู่ท้องติล่ะพี่น้อง หาข้าวจี่ซั่นตั่ว อาหารที่คุณคู่ควร <laughs> บางเทื่อก็อยากหัดกินอาหารฝรั่งอยู่พี่น้อง ให้มันแล้ว เพราะว่าหยังบางเทื่อถ้าเราไปเที่ยวใกล้ๆจั่งซี้นะ ถ้าเราบ่ได้เช่าอพาร์ตเมนต์ที่มันมีครัว ที่เราสามารถเฮ็ดกับข้าวได้แม่นบ่ แต่ทีนี้มันก็บ่มีอาหารไทยให้กิน แต่เราก็กินอาหารฝรั่งจั่งซี้ อยากให้มันแล้วอยู่เดะพี่น้อง แต่บ่เคยแล้วเลยครับ แฮ่งกินอาหารฝรั่งมันก็แฮ่งแต่โหยหาอาหารไทยบัดนี้ ครัวข้อยติง่าย ง่ายแฮง กินหยังก็แล้ว เริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง ข้าวจี่ข้อย ข้าวเหนียวเหลือสี่ปั้น จัดมันสุดตัว เช้ากินเบอร์เกอร์เพิ่นว่า โอ้ แม่นเช้ากินลาว ครัวซองลาวาเพิ่นว่า บื้ย เที่ยงมา กูโหยอาหารอีสานทันที นะจ๊ะ นะจ๊ะ ท่านผู้ชมทั้งหลาย ขอเค็มอีกนิด เค็มไม่ได้ใจเท่า อะหยังเกาะ ลาวา เขาเอิ้นหยังเกาะ ครัวซองลาวา เทเกลือลง แล้วว่าลงฮูบักใหญ่เลย ต้องระมัดระวัง เนาะพี่น้อง มา มา ใส่ไข่ให้หมด จะได้ล้าง ไข่มันจ่อเข้าไปเนี่ย เนื้อนำแม่ สี่ปั้น น้อยๆ <coughs> พอได้แซ่บได้นัว เนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ บ่แล้วแล้ว ครัวซองลาวา จี่แล้วแล้วพี่น้อง จี่แล้วแล้ว ได้สี่ก้อน ข้าวเหนียวเหลือตั้งแต่มื้อที่เขาคอไก่ ตอนตั้งคานแล้ว มันจัน มันจัน บ่อยากเอาทิ้ง ใส่ในตู้ อุ่นขึ้นมา จับไปอย่าให้เสีย นะจ๊ะ นะจ๊ะ